สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคลิปที่ทำอธิบายรายละเอียดของกลุ่มที่ 3 นะครับ ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนเราชนะและปัจจุบันทำการเช็คผลการลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านตอนนี้นะครับได้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อทำการเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังปรากฏว่ายังขึ้นเหมือนเดิมเลย ขึ้นว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ หรือระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้มีข่าวเนาะจากของแฟนเพจ Facebook ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ว่าคนที่เป็นแบบนี้นะครับได้ไปถามเหมือนกันว่าถ้าขึ้นแบบนี้ต้องทำอย่างไร เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเคยได้รับข้อมูลว่าวันที่ 12 จะทำได้นะครับ 12 กุมภาพันธ์จะทำได้จะยืนยันตัวตนได้นะครับ แต่ ตอนนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ลงทะเบียนเราชนะนะครับ ซึ่งได้รับสิทธิ์เนาะซึ่งต้องบอกว่ากลุ่มนี้นะครับ มีทั้งคนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว และคนที่ยังขึ้นว่าไม่พบข้อมูลอยู่นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพูดในส่วนของกลุ่มที่เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังที่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว แต่ยังไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งในส่วนกรุงไทยแคร์ก็มีการบอกว่าจากภาพนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรืออยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสำหรับกลุ่มที่ 3 ผู้ลงทะเบียนใหม่ทางเว็บไซต์เนี่ยสามารถอัปเดตแอปเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นั่นเอง นั่นหมายความว่าสำหรับใครตอนนี้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ แต่ว่าเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังปรากฏว่าเป็นสถานะนี้ให้ เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งในวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเอง เนื่องจากอะไร เนื่องจาก ข้อมูลที่เราได้รับสิทธิ์เนี่ยยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมข้อมูลของเราเนี่ยเข้าไปในแอปเป๋าตัง ดังนั้นพอเราไปทำรายการเนี่ยจึงทำให้ไม่มีข้อมูลของเราในระบบนะครับ ดังนั้นอันนี้ใครที่อยู่สถานะนี้ต้องรอวันที่ 15 เลยนะครับ จึงจะสามารถทำได้เนาะ ทีนี้มาดูเช็คก่อน ระหว่างนี้เราสามารถเตรียมตัวได้นะครับ ว่าตอนนี้แอปของท่านแต่ละคนตอนนี้อัปเดตหรือยังนะครับ ถ้าแอปใครอัปเดตแล้วตอนนี้นะครับ จะอยู่เวอร์ชัน 10.32.0 เห็นไหมนะครับ ซึ่งโลโก้ G Wallet นะครับจะแตกต่างจากอันเดิมนะครับ อันใหม่จะเป็นสีน้ำเงินเป็นตัว G นี่เลยนะครับ อันเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนเช็คในมือถือของแต่ละคนดีๆ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เป็นที่แบบอัปเดตแล้วก็สามารถอัปเดตได้ในวันที่ 15 เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อข้อมูลของเราคนที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปใน G Wallet อันใหม่ที่ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนกลุ่ม 3 นะครับที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะเนี่ย ซึ่งพวกเราเนี่ยเพิ่งได้รับสิทธิ์เนาะยังไม่เคยใช้ G Wallet มาก่อน ดังนั้นจะไม่เคยมีการยืนยันตัวตนเพื่อเปิด G Wallet นะครับ ซึ่งถ้าวันที่ 15 แล้วนะครับ ท่านต้องทำการเปิด G Wallet นะครับ ซึ่งเปิด G Wallet ในตรงนี้ในที่นี้นะครับ ท่านสามารถเปิด G Wallet โดยการยืนยันตัวตนเนี่ย2แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือการยืนยันตัวตนผ่านบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ กรุงไทยเท่านั้นนะ ในแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับ อันนี้จะไม่ต้องสแกนหน้านะครับ เมื่อกด G Wallet แล้วกดปุ่มนี้เลยนะครับ จะลิงก์ไปยังแอปกรุงไทย Next จะง่ายได้เลยไม่ถึง 1 นาทีก็เรียบร้อยยืนยันตัวตนนะครับ ใครมี แอปกรุงไทย Next ตรงนี้จะยืนยันตัวตนแป๊บเดียวง่ายได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ มายืนยันตัวตนในส่วนของที่2นะครับ ก็คือการใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในการสแกนกรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ สแกนใบหน้าของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ นะครับ ย้ำเลยนะครับ ใครทำขั้นตอนนี้ต้องสแกนหน้าทุกวิธีนะครับ แต่ ถ้ายืนยันด้วยตัวเองผ่านโทรศัพท์วิธีแรกนะครับ ยืนยันตัวเองโดยสแกนหน้าด้วยตัวเองเนี่ยไม่ผ่าน ระบบบอกว่าเปิด G Wallet ไม่สำเร็จให้สแกนหน้าใหม่ จะต้องทำอย่างไรนะครับ มี 3 วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้ง ก็คือสแกนหน้าใหม่อีกครั้ง ถ้าเรามั่นใจเนาะ ก็คือทำตามคำแนะนำนั่นเองว่าให้อยู่ในที่ที่มีแสงไม่สว่างเกินไปนะครับ เห็นหน้าตัวเองชัดเจนเนาะ นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ถามว่ามีวิธีอื่นไหม มีวิธีที่ 2 และวิธีที่ 3 ซึ่งเขาจะทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ การยืนยันตัวตนที่สาขาหรือตู้ ATM กรุงไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง 2 วิธีนี้ เขาจะเอาบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยไปเสียบในระบบนะครับ เสียบในระบบ เมื่อเสียบในระบบแล้วเขาจะดำเนินการบนระบบให้นะครับ และเมื่อดำเนินการเรียบร้อยนะครับ ท่านจะต้องมาสแกนหน้าในโทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่การที่เอาบัตรประชาชนเนี่ย ไปเสียบเพื่อยืนยันตัวตนเนี่ยจะทำให้มีการสแกนหน้าได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นจะไม่พ้น 3 วิธีนี้ที่จะต้องกลับมาสแกนหน้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขเนาะสำหรับคนที่ยังสแกนหน้าไม่ได้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ เมื่อสแกนหน้าหรือยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะปรากฏหน้า G Wallet แบบนี้ซึ่งเป็นแบบใหม่เลย จะมีแท็บเราชนะขึ้นมาสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และยังไม่มีแท็บเราชนะขึ้นมาให้เช็คเวอร์ชันของตัวเองว่าอัปเดตเป็นปัจจุบันหรือเปล่านะครับ หรือให้ปิดแล้วเข้าใหม่ แต่ถ้าปิดแล้วเข้าใหม่ยังไม่ได้ อันนี้ลองรีเซ็ตเครื่องปิดเครื่องซิแล้วลองเข้าใหม่นะครับ อาจจะเป็นในเชิงระบบแล้วนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ สำหรับกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่3เนาะจะแตกต่างจากกลุ่มที่ 2 ตรงที่ว่าใครที่มีการ เปิดเข้าใช้งาน G Wallet สำเร็จแล้วนะครับ จะต้องทำการกดรับสิทธิ์ นะครับ การกดรับสิทธิ์ตรงนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปเลยนะครับ เพื่อรอรับเงินในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นั่นเอง นะครับ ซึ่งวิธีก็คือเมื่อเปิด G Wallet ขึ้นมาแล้วนะครับ ปรากฏหน้านี้เนาะเราชนะให้ทำการกดปุ่มใช้สิทธิ์ไปเลยนะครับ เมื่อทำการกดปุ่มใช้สิทธิ์แล้วจะเป็นแบบนี้เลย ผมอัดวิดีโอมาให้ดูนะ นี่เข้ามาเลยใส่รหัสผ่าน กดเมนู G Wallet นะครับ กดเข้าไปเลยเสร็จแล้วกดเมนูเราชนะเสร็จแล้วมีข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ให้อ่านให้เรียบร้อยนะ ข้อตกลงตรงนี้นะครับ เป็นข้อตกลงในการเข้าใช้งาน G Wallet นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วให้กดติ๊กข้าพเจ้าได้อ่านแล้วนะครับ แล้วก็กดยืนยัน เสร็จแล้วเลือกที่พักอาศัยของเรานะครับ อันนี้เป็นที่พักอาศัยในปัจจุบันนะ ไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลในทะเบียนบ้านนะครับ เลือกมาเลยว่าตอนนี้อาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันว่าพักอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เช็ครายละเอียดให้ดีๆนะ ว่าที่พักอาศัยของเราจริงหรือเปล่าเนาะ กดยืนยันปุ๊บเรียบร้อยถือว่าเสร็จขั้นตอนของการกดรับสิทธิ์แล้วนะครับ ทีนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จรอวันที่ 18 กุมภาพันธ์เลยนะครับว่า เขาจะโอนเงินมาให้จำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ ซึ่งครั้งแรกนะครับโอนวันที่ 18 2,000 บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้ายังไม่ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ใครเข้าไปกดเราชนะอีกครั้งหนึ่ง จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้นะครับ เพราะว่าเราชนะจะใช้ได้ตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์นั่นเอง แต่ถ้าถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์แล้วจะไม่ขึ้นแบบนี้แล้วนะ จะไปขึ้นแบบนี้ รายละเอียดเลยว่าตอนนี้มีเงินในกระเป๋าเราเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปกดสแกนตรงนี้เพื่อไปจ่ายเงินกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านถุงเงิน ร้านคนละครึ่ง หรือว่าร้านจากโครงการเราชนะนั่นเองนะครับ ซึ่งเงินตรงนี้สามารถสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าใครสะสมไปแล้วมีจำนวนที่เยอะพอสมควรแล้ว จะใช้ครั้งเดียวหมดก็สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าใครได้สิทธิ์แล้วยังไม่ได้มีการยืนยันตัวตน ถามว่ายืนยันตัวตนได้ถึงเมื่อไหร่ ก็ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมเลยนะครับ ดังนั้นคนได้รับสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์เลย ไม่มีการยึดสิทธิ์คืนนะครับ ไม่มีการหมดเขตการใช้สิทธิ์ นอกจากถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดสำหรับกลุ่มที่ 3 นะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นใดถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ก็วันนี้สำหรับคลิปนี้ข้อมูลมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ